DZee Gamer ภูมิใจเสนอ สปอยเกมโคตรมัน King Legacy The Series มหากาพย์โจรสลัดบ้องถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ เรื่องราวความเกรียนส้นตีนของเราก็ได้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ที่เราได้เดินทางมายังโลกที่ 2 และได้แปลงร่างเป็นเอสมันอัดขี้ไปจัดการพวก creep ล่าเจ้าทะเล รวมถึงอัดส้นตีนใส่เจ้าไคโดด้วยอัดจนขี้แตกขี้แตนเลยแหละเลยในคลิปนี้เราก็จะมาเกรียนกันต่อนะครับ และไปดูซิว่ามันจะร้อยขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยไปเลย เริ่มคลิปมาเราก็จะได้อยู่กับเจ้า DZee ขยี้ส้นตีน ที่มีหน้าหนวดสุดเฟี้ยว และผ้าคลุมสุดแนวของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้พี่แกก็ได้โผล่มายังเกาะกะโหลกนะครับ แต่เราก็ขอวอร์มไม้วอร์มมือด้วยการฟาร์มเวลกันก่อนทำให้เรานั้นได้ซิ่งกลับมายังเกาะแรก แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นอีกแล้วล่ะครับ นั่นก็เพราะว่าเราหาทางกลับมายังที่ฟาร์มไม่เจอแล้วเว้ยทำให้เราได้มาถามเจ้าหน้าเขี้ยวเลย พี่บ่าวพี่บ่าวเห็นที่ฟาร์มต่อไปของผมไหมเนี่ย
โอ้เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายเลยน้องบ่าว
แต่ผมรีบอะพี่ มีทางที่เร็วกว่านั้นไหมอะ
อ๋อก็วิ่งตรงไปเลี้ยวซ้ายสิน่าจะเร็วกว่าเดินนะกูว่า
พามพาม
ซึ่งที่จริงแล้วเราก็สามารถเปิดเข็มทิศเพื่อดูได้นะครับว่าเราจะไปฟาร์มที่ไหนต่อ
แต่ก็นั่นแหละ กูลืม
พี่แกก็ได้วิ่งหาหมัวตัวไปหมดจนเรานั้นได้มาเจอกับเจ้าเอ็กซ์เปิดดาร์กเล็กที่เจ๊แกนั้นขายขาดำของซันจินะฮะ
ซันจิกูกลายเป็นผู้หญิงไปแล้วเหรอวะเนี่ย
แต่มันก็ต้องใช้เงินถึง 150,000กันเลย
แพงแรกขี้การเสยเลยกู
แต่แล้วเราก็ได้มาเจอกับเจ้าหน้าบื้อคนหนึ่งและเราก็ได้จัดการรับ quest และเริ่มฟาร์มกันไปเลย ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ใช้ผลแสงอยู่นะครับ ที่มันจะยิงจิ้ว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 ใส่พวก creep และมันก็ฟาร์มง่ายพอสมควรเลย และผมก็ขอฟาร์มกันก่อนเพื่อที่เราจะมีเลเวลสักประมาณ 2,450 และผมก็คิดว่าจะชวนทีมงาน ไปลงดันในแบบ normal ดู เพราะว่าถ้าใครดูในคลิปก่อนหน้านี้ เราก็ยังไม่ผ่านดันในแบบ normal เลยสักครั้งเดียวนะครับ
อ่ะพูดมากไปแล้ว
มาฟาร์มกันต่อดีกว่า พี่แกก็ได้รับ quest
และฟาร์มไปอย่างรวดเร็วโป๊กปังโป๊กปังยิงให้ขี้แตกขี้แตนไปเลย
และในระหว่างที่เรากำลังฟาร์มกับพวก creep ผมก็ได้ส่งทีมงานส่วนหนึ่งไปหาลูกแก้วเรียกเจ้าไคโด
เพื่อที่เราจะจัดการไอ้แย้ยักษ์กลายพันธุ์ตัวนั้นต่อกันนะครับ
และแล้วเราก็ใช้เวลาฟาร์มอยู่ที่นี้นานมาก
มากถึงมากที่สุด
และผมก็สามารถฟาร์มไว้จนถึง 2,450 ได้สำเร็จ
อ่ะเหือเหนื่อยมัวพอแดกกันไปเลย
และตอนนี้ผมก็ได้อัพค่าพลังของเราเป็นสายดาบด้วย ซึ่งถ้าใครมีอะไรแนะนำในการอัพ stat
ก็เม้นบอกพี่บ่าวด้วยนะน้องรัก
แต่ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจกันต่อ ผมก็ได้มาที่สุ่มผลกันก่อนนะครับ และตอนนี้ผลแห่งความเกลือมันก็เกลื่อนพื้นกันเลยทีเดียว
ใครมันมาเกลือแถวนี้วะเนี่ย
และแล้วผมก็จัดการสุ่มผลทันที และผลแรกที่เราได้ก็คือ
ผลเวนอมละค่ะอีดาก
แต่เราก็ยังไม่พอใจสักเท่าไหร่อะนะทำให้เราได้สุ่มๆไป จนเรานี่เกลือไปนักต่อนัก และมันก็มีเพื่อนเอาผลน้ำแข็งมาให้กับเรา แต่เราก็คิดว่าผลแสงมันน่าจะใช้ดีกว่านะครับ
อ่ะค่อยมาสุ่มกันต่อกันละกัน
จากนั้นผมก็ได้ซิ่งด้วยความเร็วแสงไปยังเกาะไคโดอิโตบิล ซึ่งสายของเราก็ได้รายงานว่า พี่แกก็สามารถหาลูกแก้วเรียกไคโดได้แล้วถึง 2 ลูก แต่พี่แกนั้นก็โดนเกลียนจนตายห่า
ทำให้ลูกแก้วนั้นหายไปหมดแล้วล่ะครับแซดเลยไหมละมึง
ผมนั้นก็ได้เดินทางมาที่หัวกะโหลกยักษ์และจัดการกระหน่ำใส่เจ้าบอสกระดูกทันที
ปิ้ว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 ยิงเข้าไป
และไม่ช้าไม่นาน มันก็มีคนได้ลูกแก้วล่ะครับ แต่ทันใดนั้น ความกาวก็ได้เกิดขึ้นกับเรา โว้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 เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูติดดัน <laughs> ไอชิบหายเดี๋ยวเอ้ย เอ้ยออก <laughs>
และตอนนี้เราก็จะมาเจอกับไอ้ไคโดอิเตอร์บินอีกครั้งไหน มึงอยู่ใส
ยิงไปแต่ไกลยิงไปแต่ไกลโอ้โหพลัง
ยิงไปยิงไปอย่างต่อเนื่องไม่ต้องสนใจส้นตีนไร
โอ้ใครใช้ผลน้ำแข็งตื่นโอ้ damage โอ้แค่ได้เหมือนกันนะครับเราเนี่ย <laughs> ยิงมันไปเลยค่ะ
ยิงไปอย่างเดียว
ไป W เอาหัวปักหัวปักตีนทิมหัวปักตีนชี้ฟ้า
ยิงเข้าไปยิงต่อไป
โอ้ไม่ใช่โดนอะไรนี้ไม่โดนอะไรสักสิ่งเลยนี่ตัวหายตัวหายล้อมคอกโอ้ขึ้นมาแล้วตัวขึ้นมาแล้วโอ้พ่นขี้ปากจะตายแล้วจะตายห่าแล้ว
อีกนิด
ได้รับอะไรวะ
ได้รับอะไรมา
มีอะไรด้วยและในการต่อสู้กับเจ้าไคโดครั้งนั้นมันก็ทำให้เราได้กระบองสุดเจ๋งมาด้วย
ขอบอกเลยว่ามันโคตรเท่มากเลย
และต่อไปเราก็จะรวมทีมเพื่อทำภารกิจในคลิปนี้ของเรากันนะครับนั่นก็คือการลงดัน normal นั่นเองผมก็เลยซิ่งมาดูที่ลงดันกันแต่ก่อนที่จะไปผมก็จะมาเปลี่ยนผลสักนิดหน่อยก็ในเมื่อเรามีเขาแบบเจ้าไคโดกันแล้วผมก็ขอเปลี่ยนผลมาเป็นผลมังกือก็แล้วกันนะครับแต่เราก็ลืมไปว่าเรานั้น set spawn เอาไว้ที่เกาะกะโหลกทำให้เราต้องเสียเวลาบินเหมือนแย้นรกกลับมาที่เกาะแรกกันเลยบินชาแรกเนี่ยบ้าวนี่
แต่เมื่อมาถึงดันมันก็เกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วล่ะครับ
นั่นก็คือเรามีเกิน6คนแล้วเว้ยทำให้เราต้องหาคนที่โชคร้ายและจะไม่ได้ไปลงดันพร้อมกับคนอื่นๆกันซึ่งเราก็จะให้ทุกคนออกมานอกวงและนับ1 2 3แล้วก็โซวาเข้าไปในวงนะครับและถ้าใครเข้าไปช้าคนคนนั้นก็จะไม่ได้ไปลงดันกัน
พร้อมแล้วไหม1 2 3 วาบเลย
และมันก็มีคนที่ไม่ได้ไปถึง2คนทำให้เรากับเพื่อนอีก5คนได้วาร์ปไปยังดันนั้นทันที
และก็อย่างที่พูดเอาไว้ก่อนหน้านี้เราก็ได้เลือกแบบ normal ไปเลย
และเมื่อเข้ามายังดันนั้นเราก็ได้โชว์ฟอร์มอัดกระหน่ำใส่พวกมอนเข้าไปทันทีซึ่งในดันตอนนี้มันก็มีคนใช้ผลต่างๆมากมายเลยนะครับ
ทั้งผล snow ผล sun
และผมที่เป็นผลมังกรและในช่วงแรกๆมันก็ยังไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่ทำให้เราได้แปลงร่างกลับมาเป็นคน
และจัดการกระหน่ำใส่พวก creep กันก่อนเลยมาแล้วเว้ยกูไม่อยากเป็นตัวใหญ่ กูอยากเป็นตัวเล็กกูไปอัดมันโอ้กูอัดใครวะเนี่ยไม่โดนใครสักทีหนึ่ง
โอ้ผ่าน wave เร็วมาก wave 9เลยเหรอ
นี่คำรามไป
ไหนไหนอ๋อนั่นเพื่อนกูบ้าบอ <laughs> ผมและทีมงานก็ได้สู้กับพวกหน้าส้นตีนกันต่อไปแต่คนที่ใช้ผล snow มันก็เริ่มขัดใจเราแล้วครับเพราะว่าพี่แกมี skill ที่มันจะเป็นโดมครอบด้วยน้ำแข็งแถมมันก็ไม่ใช่ครอบแค่พวกมอนอย่างเดียวเพราะว่ามันครอบพวกเราเข้าไปด้วยทำให้เรานี่โดนขังรวมกับพวกมอนอยู่หลายทีกันเลยและแล้วในเวลาแค่ไม่กี่นาทีเราก็สามารถถึงครึ่งทางของดันนี้ได้สำเร็จและพวกมอนหน้าส้นตีนมันก็ยังไม่โหดสักเท่าไหร่ละครับตอนนี้ทำให้เรายังอัดกระหน่ำแบบมั่วๆกันต่อไปและแล้วก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะจ๊ะ
S S
เราขอแปลงร่างเป็นร่างเต็มมังกรกันดีกว่าโอเคมาเลยปึ๊บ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 ตูม ไม่โดนอยู่ในวงอ้อโอ้ยโดนนิดนึง <laughs> ได้อยู่ หน้ากูน่ากลัวไหมล่ะอีดอก <laughs> หน้าสก
และในระหว่างที่เรากำลังมอมมันกับการอัดพวกมอนเรานั้นก็ได้ผ้าคลุมจากการฆ่าพวกมอน
มาด้วยละมึงอ้าวดีๆเลยค่ะอีดอก
แต่แล้วใน wave ที่ 20 เรื่องที่เรากลัวมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วเว้ยนั่นก็คือไอ้ผล snow มันก็ครอบเราจนทำให้เรานี่โดนอัดจนตายหาไปเลยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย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 โอ้ยไอ้ผล snow และเมื่อเกิดใหม่ไม่ทันไรเรื่องสุดตีนก็ได้เกิดขึ้นกับเราอีกเฮ้ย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 เดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบักบักเฮ้ย บัก อะ What ไอชิบหายติดบักตายโหงเลยกู ทำให้เรานั้นต้องนั่งดูเพื่อนแบบตาปิบๆกันต่อไป ซึ่งในตอนนี้เพื่อนๆของเราก็เริ่มเอาไม่ค่อยอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าพวกมอนในดันมันช่างโหดร้ายซาดิสเหลือเกินจนเพื่อนของเรานั้นตายหาไปแล้วถึง3คนและอีก3คนที่เหลือก็แบกกันหลังหักไปเลยแต่แล้วเรานั้นก็ทนดูอย่างเดียวไม่ได้พี่แกก็จัดการ respawn ตัวเองกลับมาเลยและในรอบนี้ผมก็ขอเล่นในโหมดเอาจริงแบบ 300% กันดูบ้างจัดไปแล้ว จัดอ้าวกดผิดกดผิดเดี๋ยวเดี๋ยว กดผิดไอชิบหายผมนั้นก็ได้ใช้ผลมังกรโจมตีพวกมันจากด้านบนส่วนเพื่อนของเราก็เป็นสายแทงคอยกระหน่ำพวก creep อยู่ด้านล่างนะครับผมก็พยายามอาศัยพวกมันกันต่อไปแต่แล้วเลือดของเรามันก็ลดจนทำให้เราต้องมาเพิ่มเลือดที่ด้านล่างกันเลยต่อเนื่องโอ้จะคิดแล้วโหช้ามาก <laughs> ช้าแบบช้ามาก และเรานั้นก็พยายามต้านพวกมันเอาไว้จนมาถึงรอบที่30ไอ้บอสสุดโหดของมันก็ได้โผล่มาและไอ้บอสตัวนี้มันก็ได้ใช้โยรุที่พลังของพี่แกนั้นโหดร้ายมาก
ฟันทีเดียวนี่เลือดหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะมึงอีดัก
ว้าวโอ้ว้าวว้าวเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวโอ้โหมันว้ามาตรงกลางอีกไอ้ชิบหายแต่เมื่อสู้ไปสู้มาทีมงานของเราก็ตายหากันจนหมดและเหลือเรากับแค่เพื่อนอีกหนึ่งคนทำให้เรารีบกระหน่ำใส่มันเข้าไปและเราก็ได้ใช้เวลาอยู่นานมากกว่าที่เราจะอัดมันจนตายหาไปได้นะครับ
อีกนิด อีกนิด
ใครก็ได้ปิดฉากเลยเรียบร้อย ยิ้ว รอดถึงอันสุดท้ายแต่กูก็ตายไป2รอบ และเมื่อออกมาจากดันที่แสนโหดร้ายนั้นได้ทีมงานของเราก็ได้รายงานทันทีว่าพี่แกมีลูกแก้วเรียกไคโดหลายอันเลยแหละทำให้เรานั้นไม่ทันได้พักพี่แกก็ต้องเตรียมพร้อมเพื่อที่จะอัดเจ้าไคโดกันต่อเลย
ให้พี่บ่าวผักมังตะหนอง
และเจ้า DZee ขยี้สตินก็ได้มารอทีมงานของเรากันและแล้วเจ้าแย้สีดำมืดก็ได้โผล่มาเลยเราที่ใช้ผลมังกรอยู่แล้วก็จัดการนำใส่มันเข้าไปทันทีแต่เมื่อเราอ่านไปสักพักเราก็ขอพักยกมาเพิ่มพลังกันก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกูจะตายหาไงละมึงจากนั้นเมื่อเราพลังเต็มกันแล้วผมก็จัดการกระหน่ำใส่เจ้าไคโดกันต่อไปจนมันนี่ตายหาตายโหงไปเลยแต่เพื่อนของเราก็ได้บอกทันทีว่าเรามาต่อกันเลยนะครับพี่ว่าแล้วเจ้าไคโดอิโต้บินตัวต่อไปก็โผล่มา
ทำให้เรานั้นต้องจัดกระหน่ำใส่มันกันต่อเลย
พอดีตอนที่เรากำลังลงดันนะผมเพื่อนของเรามาฟาร์มให้นะจนได้ลูกแก้วมา 3-4 อันนะจัดเข้าไป
เงี้ยวพายุไอ้เป็นไงโอ้โอ้โอ้ ซ่อมแซมจ้าซ่อมแซมตัวเองกันนะครับแป๊บหนึ่งเราก็ได้แปลงร่างเป็นมังกรอยู่บนหัวของมันและพลังใส่มันจากด้านบนเข้าไปแต่รอบนี้ดูเหมือนว่าเจ้าไคโดมันหมายหัวเราเป็นพิเศษเลยนะครับทำให้เรานี่ต้องหิวเลือดกันอยู่หลายรอบมากเลยกูกลัวจะตายห่าอีกเนี่ยและแล้วทีมงานเกมทั้งหลายแหล่ก็ช่วยกันอัดตูดของมันจนได้ไคโดนั้นตายห่าไปอีกหนึ่งรอบเลยแต่เพื่อนของเราก็ได้บอกอีกว่ามันมีลูกแก้วอีกหนึ่งลูกนะครับพี่ทำให้เรานั้นได้จัดกระหน่ำโซนตีนใส่เจ้าไคโดกันต่อทันทีตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดไปแล้วก็ติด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 ตูม สงสารมากเลยไคโดมึง <laughs> โดนย่างเกลือไปหลายรอบแล้วเนี่ย
เอาอีกไว้คำรามไป
ตามด้วยมังกรอีกทีเอาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนแล้วและสุดท้ายเราก็ชนะมันมาได้อีกครั้งหนึ่งเป็นไงล่ะครับพี่หน้าหนวดปวดไข่ก็สามารถเอาชนะเจ้าไคโดมาได้จากนั้นผมก็ได้พากระบองควงไปควงมาและเราก็ได้บินซิ่งอย่างกับไส้เดือนทะเลกลับมายังเกาะแรกเพื่อที่เราจะมาสุ่มผลและฟาร์มกันต่อบ้างนะครับแต่แล้วเมื่อเราสุ่มผลไปเพื่อนของเราก็ได้เอาผล snow มาให้เราลองใช้นะครับซึ่งมันก็ทำให้เรานี่กลายร่างเป็นเอลซ่าราชินีแห่งน้ำแข็งกันเลยตอนนี้ดิฉันเป็นเอลซ่าค่ะเราสามารถนี่พ่นขี้ปากปูดปูดปูด <laughs> แล้วก็นี่พายุแล้วก็บอลเกนกีเอาไป ไหนพายุหิมะน่าทอนหน้าโด วาร์ปได้นิดนึงนะแล้วก็ปูดปูดผมนั้นก็ได้มาสุ่มผลและเราก็ได้ผลสะเทือนสุดเจ๋งมาด้วยและผมก็ได้ยินมานะครับว่าไอ้ผลสันอันนี้ถ้ามันตื่นแล้วมันจะโหดร้ายมากเจ้าซีก็เลยคิดว่าเราน่าจะไปฟาร์มด้วยผลนี้กันดูดีกว่าเราก็เลยเปิดเข็มทิศเพื่อให้มันพาไปยังสถานที่ต่อไปในการฟาร์มของเราว่าแล้วเราก็จะกระหน่ำด้วยผลสันใส่เจ้าบอสเข้าไปทันทีแต่พอเราฟาร์มไปมันก็ทำให้เรารู้แล้วครับว่าไอ้ผลอันนี้มันใช้ในการฟาร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นไงกูตายห่าเลยเห็นไหมแถมเราก็ลืม set spawn เอาไว้ที่เกาะแรกทำให้เจ้าซีต้องซิ่งเรือมาจากเกาะกะโหลกเพื่อกลับมาที่เกาะแรกกันเลยและเมื่อมาถึงมันก็มีคนให้ผลแมกมากับเราทำให้เราได้แดกมันเข้าไปจนพี่แกนี่บินเหมือนก้อนขี้ติดไฟกันได้เลยซึ่งไอ้ผลแมกมานี้เราก็เคยใช้มันมาแล้วในช่วงแรกๆที่ผมได้มาเล่นเกมนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในผลที่ฟาร์มง่ายพอสมควรยิงไปแต่ไกลและกระหน่ำเข้าไปอีกทีบอสของมันก็ตายห่าแบบง่ายได้เลยล่ะครับผมก็ได้ฟาร์มอยู่ตรงนี้เพื่อที่เราจะมีเลเวลถึง 2,550 เราถึงจะเดินปิดๆไปฟาร์มที่อื่นได้แต่แล้วเมื่อเราฟาร์มไปไม่ทันเสร็จเพื่อนของเรานั้นก็ได้ชวนเราบินซิ่งไปอีกเกาะเพื่อที่เราจะไปตบเจ้าบอสตัวหนึ่งที่มันใช้สิ่งของที่จะทำให้เราลงดันได้นะครับซึ่งในส่วนนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมายหรอกแต่เมื่อมีคนชวนเราไปเกียนเราก็ขอไปเกียนกับเขาด้วยและถ้าใครมีข้อมูลการลงดันอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ได้เลยนะและแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะแห่งหนึ่งซึ่งที่นั่นมันก็มีปราสาททำให้เราได้ไปอัดเจ้าบอสหน้าส้นตีนที่อยู่ในปราสาทนั้นเลยผมก็ได้อัดมันอยู่รอบสองรอบจนพี่แกตายห่าตายโหงไปแต่เราก็ยังไม่ได้อะไรมาจากมันสักอันเดียวแหละครับคือเหมือนเพื่อนๆผมได้บอกนะครับว่าเราจะต้องอัดพวก creep ด้านล่างเพื่อที่เราจะได้ชิ้นส่วนมาเรียกเจ้าบอสตัวนี้มาได้จากนั้นผมก็ได้ข้ามมาอีกฝั่งเพื่อที่จะจัดการใส่เจ้าบอสลาวากันต่อแต่เจ้าบอสตัวนี้มันก็โหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียเดนมาร์กจนเรานี่เกือบขิดกันเลยล่ะครับแต่ในทันใดนั้นเองผมก็ได้เจอกับของดีอะไรบางอย่างแล้วเว้ยเยดอ เยดอโอ้ยอยากเท่อ่ะเดี๋ยว <laughs> มึงมาเล่นอะไรตรงนี้วะเนี่ยเดี๋ยวอ๋อตรงนี้ก็ได้อยู่นี่ Amazing <laughs> น่าลงจากพระเอก <laughs> กูเหมือนพระเอกอินเดียเลยเนาะ
แต่ในขณะที่เรากำลังเล่นอย่างหนุกหนานไอ้เจ้าทะเลหน้าส้นตีนมันก็โผล่มาแล้วเว้ยแต่ผมก็คิดว่าไอ้ผลแมกมาที่เราใช้อยู่ตอนนี้มันก็ยากกับการอัดเจ้าแย้นรกตัวนั้นสักหน่อยผมก็เลยซิ่งมาที่เกาะแรกและได้เปลี่ยนผลปีศาจกลับมาเป็นผลมังกรเหมือนเดิมเลยจากนั้นผมก็ได้ซิ่งเหมือนไส้เดือนนรกไปหาเจ้าแย้ยักษ์แต่มันก็ต้องใช้เวลานานนานเพราะไอ้แย้ส้นตีนตัวนั้นมันอยู่ไกลมากเลยละมึงและเมื่อมาถึงแล้วเราก็อัดส้นตีนใส่มันเข้าไปทันทีเตรียมตัวจัดการมันไป ไอ้แล้วก็กระสุนกระสุนตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม ว้าวว้าวกดผิดไอชิบหายไอชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้อโอ้โห จะขีดแล้วกูอะไรกันเนี่ยอุบัก อะไรเนี่ยไม่กูลอยแบบนี้ <laughs> ติดบักเหรอ เรียบร้อยและหลังจากที่เราอัดมันจนตายหาไปได้เราก็ได้เปิดหีบสมบัติจนเราได้ตังค์และมานีมาด้วยล่ะครับและในคลิปนี้เราก็สามารถลงดันอัดเจ้าไคโดรวมถึงการล่าเจ้าทะเลได้ด้วยถือว่าอร่อยใช้ได้เลยล่ะครับและถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากติดตามกันด้วยนะและเรื่องราวของ King Legacy มหากาพย์โจรสลัดบ้องในคลิปนี้ก็ได้จบลงและรอติดตามคลิปใหม่ได้เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ King Legacy มหากาพย์โจรสลัดบ้องในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ 8 แล้วนะครับผมดำเนินมาเนิ่นนานเลยนะครับตอนนี้ผมก็เลเวลก็สูงกว่าเมื่อก่อนเยอะแล้วนะครับและเราก็สามารถลงดันแบบ normal ผ่านได้แล้วด้วยและในคลิปหน้าเราก็จะมาสนุกกันต่อนะครับอาจจะลงดันแมกมาหรือดันน้ำแข็งก็เป็นไปได้นะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะและในคลิปนี้ DC Gamer ขอลาไปก่อนสวัสดีไปละจุ๊บ